สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Socialcam แล้วก็ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ คลิปนี้นะคะยำก็จะมาพูดถึง Favorite เดือนตุลาคมนั่นเองนะคะ ก็วันวันหนึ่งก็ผ่านไปเร็วเหมือนกันเนาะ จากที่ยำเพิ่งพูด Favorite เดือนกันยายนไปใช่ไหม ก็มีคนเข้ามาดูเข้ามากดไลค์อะไรเงี้ยพอสมควร ก็เลยทำ Favorite เดือนตุลาต่อเลยละกันนะคะ ก็เดี๋ยวนี้จะมาพูดถึง makeup หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นสิ่งที่ยำใช้แล้วก็ชอบในเดือนที่ผ่านมานั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะเริ่มต้นด้วยอย่างแรกเลยละกันเนาะ อันนี้คือเป็นตัวที่เคยรีวิว เคยพูด เคย ล้างให้ดู เคยอะไรให้ดูไปแล้วนะคะ แล้วก็มีคนถามเข้ามาเยอะมากๆเลย มันก็คือตัวนี้นะคะ เป็น cleansing นั่นเองนะคะ cleansing เนื้อน้ำนมนะคะ เขาเรียกว่า cleansing lotion deep clean ของ Neutrogena นะคะ มีคนถามยำเยอะว่ามันหน้าตาเป็นยังไง ยี่ห้ออะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เอานี้เอามาให้ดูเลยแล้วกันนะคะ ว่าหน้าตาเป็นแบบนี้ เป็นขวดปั๊มสีขาวฟ้านะคะ ของ Neutrogena ไว้สำหรับล้างเมคอัพพวกรองพื้นแป้งอะไรต่างๆนะคะยำเคยรีวิวให้ดูไปแล้วลองย้อนกลับไปดูก็ได้นะคะ ในแบบว่าคลิปล้างหน้าให้ดูอะไรอย่างนี้นะ ก็มันใช้ดีมากๆเลยนะคะยำใช้มาไม่นับขวดแล้วนะ ก็ราคาไม่แพงด้วยนะคะ ลองไปหาซื้อกันได้ มีที่ท็อปวัตสันบูธซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะคะ หาซื้อง่ายมากๆเลยนะคะ ต่อมานะก็จะเป็น makeup base นะคะ จริงๆแล้วยามเป็นคนที่ชอบใช้ primer ใช่ไหม แต่บางวันถ้าวันไหนยามต้องการลุคที่ เบาๆ แบบว่าไม่อยากแบบแต่งหน้าหนามากก็จะใช้ makeup base นะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเดือนที่แล้วเนี่ยใช้ตัวนี้บ่อยมากนะคะ ก็คือ Candy Doll นั่นเองนะคะ เป็นเนื้อ base ที่ค่อนข้างที่จะปรับสภาพผิวให้ดูสว่างใสขึ้นได้โอเคเลยในระดับหนึ่ง แต่ว่ามันไม่ได้ปกปิดอะไรมากมายนะคะ เราก็อาจจะลง BB ตามหรือว่าลงรองพื้นบางๆก็ได้ แต่ว่าอย่างแยมเนี่ยแยมจะใช้ makeup base ตัวเดียว แล้วก็อาจจะใช้คอนซีลเลอร์ปกปิดในส่วนที่เราต้องการให้มันเนียนเรียบอะไรอย่างนี้มากกว่า แล้วก็ลงด้วยแป้งฝุ่นนะคะ ถือว่ามันโอเคเลย ก็เลยใช้บ่อยนะคะในเดือนที่ผ่านมา แล้วก็ต่อมานะคะจะเป็น อายแชโดว์บ้าง ก็เดือนที่ผ่านมาไม่รู้เป็นอะไรใช้ตัวนี้บ่อยมากนะคะ มันคือ Naked One นั่นเองนะคะ ก็เหมือนกับมันแบบยามไปปลื้มสีประมาณนี้ค่ะ สีโทนโทนเนี้ยค่ะ สองสีสามสีเนี้ย อินกับสีนี้อยู่สักพักนึงก็เลยแต่งบ่อย แล้วก็โทนสามสีนี้นะคะ ไอ้พวกน้ำตาลเนี่ยยังไงก็แต่งอยู่แล้วยำก็เลยรู้สึกว่าพอหยิบ palette นี้ขึ้นมาเนี่ยมันสามารถแต่งได้หลายลุคเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลุคที่แบบลุคกลางวันลุคกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ แต่งแบบ makeup no makeup ก็ได้อะไรเงี้ยยำก็เลย หยิบมันมาใช้บ่อยที่สุดในเดือนที่ผ่านมานะคะ คุ้มค่ามากเพราะซื้อมาเนี่ยในราคาที่ประมาณ 2,000 เนาะเกือบๆอะค่ะ แล้วก็มันยังใช้ได้แบบยังไม่บุบเลยนะ ยังไม่ลดลงไปเลยนะคะ แล้วก็สีทนติดชัด เพราะฉะนั้นแล้ว Naked เนี่ยยำนำเสนอเลยนะ เพราะว่าอายแชโดว์สีมันสวย แล้วก็แต่งติดทนทั้งวันเหมือนกันนะคะ โอเค ต่อมาก็จะเป็น ครีมอายแชโดว์ของ Maybelline นะคะ อันนี้เป็นสีเทา ที่ยำจะมีสีน้ำตาลสีหนึ่งที่ชื่อว่า Bad to the Bronze ใช่ไหม แล้วยำก็ชอบยำก็เลยไปสอยสีเทามาแต่งบ้าง อันนี้มันชื่อสีอะไรก็ไม่รู้อะแต่มันเป็นสีเทาแบบนี้ นะก็ถือว่าเนื้อมันโอเคเลย แล้วก็ไม่ตกร่องไม่เป็นคราบระหว่างวันด้วยนะคะ ก็เลยใช้หยิบหยิบหยิบมาแต่งบ่อยนะพักหลังๆ ต่อมาก็จะเป็น bronzing บ้าง เรียกว่าแบบใช้สำหรับ contour ใบหน้านะคะ นั่นก็คือแป้งแพนเค้กนั่นเองของ MTI นะคะ มันราคาไม่แพงแล้วก็เนื้อสีน้ำตาลด้านๆ แบบ matte ที่ยามชอบอยู่พอดีเลยยามเป็นคนที่ชอบ shading หน้ามากวันไหนไม่ได้ shading หน้า bronzer ปัดอะไร contour หน้าเนี่ยจะออกจากบ้านไม่ได้นะคะ ติดแล้วอะ่ะก็เลยต้องปัดนะคะ แล้วตัวนี้เนี่ยก็ค่อนข้าง work แล้วราคาก็ไม่แพงนะ ถือว่าเดือนที่แล้วก็หยิบมาใช้บ่อยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นแป้งบ้างเนาะแป้ง ตัวนี้เคยรีวิวไปแล้ว ซึ่งเดือนที่ผ่านมาแยมเป็นงานขี้เกียจแต่งหน้าบ่อยมาก ก็คือจะแบบว่าใช้makeup base แล้วก็ถ้าวันไหนต้องการแบบให้หน้าดูเนียนๆหน่อยอะไรเงี้ยแยมก็จะใช้แป้ง Laura Mercier ตัวนี้นะคะ คือแยมอยากจะบอกว่าเป็นแป้งผสมรองพื้นที่ เลิศที่สุดแล้วเท่าที่ใช้มา ใครจะเชื่อหรือเปล่าไม่รู้ แต่ต้องไปสอยมาลองเองนะคะแยมใช้เบอร์2นะ แล้วก็สีมันไม่drop ระหว่างวันด้วย แล้วก็ไม่อุดตัน ใช้แล้วก็ไม่เป็นสิวอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยปลื้มมากๆเลย หมดนี่แล้วก็ต้องจะไปสอยมาอีกนะคะ เป็นแป้งผสมรองพื้นที่แยมแนะนำมากๆเลยว่ามันเลิศจริงๆ นะ ต่อมาเป็นงานลิปสติกบ้าง ลิปสติก เดือนที่ผ่านมารู้สึกจะหยิบสีนี้มาใช้บ่อย Maybelline สี matte 7นะคะ มันจะเป็นสีปากเลย งานเนื้อ matte เห็นไหมเอ่ย แต่งได้กับทุกเฉดการแต่งหน้าไม่ว่าจะเป็นปาร์ตี้เข้มอ่อนหรือลุคที่แบบ อยากให้ดู natural ธรรมชาติก็สามารถแต่งได้ เป็นลิปสีกันตายมากๆเลย แล้วก็เนื้อค่อนข้าง work นะคะ ราคาก็ไม่แพงด้วย นะ ต่อมาเป็นงานลิปสติกสีแจ๊ดบ้างดีกว่า รู้สึกปลื้มมากเลยหยิบมาใช้แล้วมันแบบมันเกิดอะ รู้สึกเพิ่งแต่งให้ดูไปในลุคฮาโลวีน มันคือสีบานเย็น ดูดิ บานเย็นจี๊ดมากเลยเนาะแซ่บอะยำชอบมากๆเลยนะ แล้วอยากจะบอกว่า มันติดทนมากๆ คือเราจะกินส้มตำหรือกินข้าวหรือกินอะไรก็ไม่หลุด คือหลุดแบบหลุดก็หลุดนิดเดียวอะยำก็รู้สึกว่ามันเลิศ นอกจากสีมันสวยแล้วนะ คุณภาพมันยังดีอีกนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วแนะนำเลย Lancôme สีเนี้ยควรจะมีไว้ครอบครองนะ โอเค ต่อมาเป็นงานน้ำหอมบ้างดีกว่าเนาะ น้ำหอมเดือนที่ผ่านมาที่ใช้บ่อยนะคะ Prada นั่นเอง กลิ่นมันจะออกแบบขนมขนมหน่อยนะคะ มันชื่อว่า Prada Candy นั่นเองนะ กลิ่นมันแบบ มันดูเด็กๆ กินขนมอะไรประมาณนี้จะไม่เป็นไปในทางดอกไม้หรืออะไรเลยนะคะ แบบ แยมชอบอะมันดมแล้วรู้สึกโอเคอะไรเงี้ย แล้วก็มันไม่ฉุนมากจนเกินไปนะคะ ก็เลยฉีดบ่อย นะ โอเค 6 นาทีแล้ว พูดอีกอย่างหนึ่งแล้วกันเนาะ เป็นครีมทามือนะคะ ครีมทามือ อันนี้ของดีวาน่ากลิ่นกุหลาบยำชอบมากๆเลยนะคะ ก็เนื้อค่อนข้างโอเคด้วย แล้วก็กลิ่นหอมมากๆเลยอะ แล้วมันก็ถนอมมือเราได้เลิศอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะคะ หอมมากๆ โอเค วันนี้ยังมาพูดถึง Favorite เดือนตุลาคมเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเรามาพบกันกับ Favorite เดือนหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ วันนี้ยังไปแล้วนะ บ๊ายบาย